เพราะที่นี่เนี่ยตอนที่เข้าไปเป็นผู้ป่วยติดโควิดเข้าไปโรงพยาบาลสนามข้าวไม่ค่อยพอเท่าไหร่
อืม
โอ้มีการบ่นออกมาแล้วก็อัดเป็นคลิปเลยนะครับสำหรับหญิงรายหนึ่งที่เขาตั้งครรภ์อ่อนๆเนี่ยนะครับแล้วก็ตรวจเจอว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยโควิดปรากฏว่าถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสนามจริงๆแล้วคนตั้งครรภ์เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ครับ
และไม่ใช่ว่าจะส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสนามเหมือนคนทั่วๆไปจะเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย
อืม อืม
แต่ว่าการเข้าไปโรงพยาบาลสนามในครั้งนี้ก็เลยเห็นอีกหลายต่อหลายอย่างหลายแง่มุมจริงๆกลายเป็นความดราม่าในโลกโซเชียลอย่างหนักเลยครับ
คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะข้าวมาส่ง ข้าวที่ส่งใช่ไหม กี่รอบกี่รอบก็หมดแล้วไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะแล้วนี่ตอนเช้าอ่ะคือไม่ได้กินข้าวใช่ไหมแล้วตอนเช้าแล้วแบบ หิว ข้าวมาส่งหมดอีกแล้ว แล้วคือต้องมาอยู่แบบอดอดอยากๆแบบเนี้ย แล้ว คือส่งมาน่ะอดอดอยากอยากแล้วท้องอยู่นะแล้วคืนแรกอะเอาฟ้าทลายโจรนี่คุณ แล้วฟ้าทลายโจรคนท้องไม่ได้ใช่ไหม แล้วคนที่แจกตัวอยู่ในนี้มีตั้งกี่ร้อยคนดูแลไม่ทั่วถึงหรอกห้องน้ำอะไรก็สกปรก
โอ้โหมาเป็นชุดเลยอ่ะ
ครับ
ความอัดอั้นตันใจเธอระบายออกมาเพราะว่าเธอตั้งครรภ์ด้วยนะครับเข้าใจว่าเรื่องของฮอร์โมนนะการน้อยอกน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยจะมีเยอะกว่าคนปกติทั่วไปด้วยนี่แหละเขาบอกว่าคนตั้งครรภ์เลยต้องดูแลเป็นพิเศษและที่สำคัญเรื่องของการให้ยา
อืม ครับ
เขารู้กันอยู่ทั่วกันเลยนะครับว่าคนท้องไม่ควรกินฟ้าทลายโจร
อืม
เพราะอาจจะมีผลกระทบต่อลูกในครรภ์
ครับ
หญิงสาววัย 29 ปีคนนี้ครับ เธอตรวจพบเชื้อโควิด -19 แต่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลสนามที่บุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมก็โพสต์คลิปนี้แหละครับผ่านทาง TikTok โพสต์ทุกวันเลยบอกเล่าถึง ความเป็นอยู่ที่ยากลำบากห้องน้ำสกปรกอาหารไม่เพียงพอแล้วมีการฝากของจากญาติเข้ามาฝากให้เธอเนี่ยปรากฏของหายอีกต่างหากทำให้อยู่2 วันถอดใจแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่อยากกลับไปรักษาตัวที่บ้าน
ครับ
เอาล่ะเธอบ่นมาเนี่ย ทำให้คนเห็นถึงภายในในการบริหารจัดการแต่สุดท้ายณตอนนี้นะครับเจ้าของคลิปกลับมารักษาตัวที่บ้านเรียบร้อยหลังจากที่ร้องขอให้อสม.ในพื้นที่ไปช่วยเจรจากับทางโรงพยาบาลสนามแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องราวในคลิปทั้งหมดเพราะมีคนตั้งข้อสังเกตนะ
ค่ะ
ที่เธอพูดว่าเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
อืม
เธอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการรับยาฟ้าทลายโจร ที่เธออยู่ระหว่างการตั้งครรภ์แต่คนในนั้นก็บอกว่าทานเถอะ
อืม
เฮ้ยแบบนี้ฮะ
ครับ
คนก็เลยพูดถึงกันเยอะนะคะ ตัวเธอเองก็ยอมรับนะคะ บอกว่าอึดอัดจนอยู่ไม่ได้ จึงหาวิธีออกมารักษาตัวที่บ้าน พร้อมกับฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะ โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ หากเป็นไปได้ เธอมองว่าให้ผู้ติดเชื้อหาวิธีรักษาตัวเองที่บ้านดีกว่าที่จะไปทุกข์ทรมานอยู่ในสถานที่ที่ไม่พร้อมจะดูแลผู้ป่วยแบบนี้ ที่สำคัญเรื่องของอาหารที่ไม่เพียงพอ เวลาที่เขาเอาข้าวมาแจกคุณผู้ชมภาพที่เธอเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าต้องเป็นการกรูเข้าไปแย่งอาหารกันนะคะแล้วก็เปรียบเทียบด้วยนะเหมือนซอมบี้อ่ะใครช้าก็ไม่ทันตอนอัดคลิปมาก็อัดไม่ทันค่ะเธอก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยตอนที่ไปเอาข้าวก็ไม่ทันเหมือนกันก็เลยไม่ได้ทานข้าวนะคะก็ต้องมารอรอบต่อไปถึงจะได้ทานข้าว
ครับ
คือเป็นน้องใหม่อ่ะเข้าไปโรงพยาบาลสนามใหม่ๆก็ยังไม่รู้ว่าพอข้าวมาปุ๊บจะต้องทำอะไรยังไงก็นั่งสังเกตการอยู่นึกว่าอ๋อเดี๋ยวคงจะแจกจ่ายให้กับทุกคนปรากฏไม่ทันอ่ะ
มันจะไม่รู้
แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามจำนวนนะ
เพียงพอ มันต้องเพียงพอ
มันไม่น่าจะมีประเด็นว่าไม่พอหรือทันไม่ทันน่ะ
ค่ะ
มันไม่ควรจะแย่งกันน่ะ
ครับครับ
เอาทีนี้นะฮะเรื่องของอาหารเรื่องของห้องน้ำเรื่องของยาที่เธอระบายอัดอั้นตันใจนี่คือ3ประเด็นหลักๆล่าสุดทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีการออกหนังสือมานี่ครับคุณผู้ชมครับ ออกหนังสือมาชี้แจงบอกว่า ได้ปรับปรุงเรื่องอาหารและห้องสุขาตามที่ร้องเรียน และขณะนี้ได้ให้ทางเลือกการรักษาและผู้ป่วยรายดังกล่าวได้กักตัวที่บ้านแล้วจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบโดยทั่วกัน
อ๋อออกเป็นหนังสือมาไม่พอครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทศเองก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าคาดว่ากรณีนี้น่าจะมีปัญหามาจากจุดคัดกรองจุดซักประวัติเนี่ยแหละครับที่อาจจะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดเลยทำให้ผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์เนี่ยหลุดเข้ามาในโรงพยาบาลสนามแบบนี้ และพอตรวจสอบไปเนี่ยยังไม่มีการรายงานขึ้นมานะครับว่าสาวที่ท้องคนนี้เนี่ยเธอกินยาฟ้าทลายโจรไปแล้วหรือยัง
ครับ
ท่านสสจ.บุรีรัมย์ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าสอบถามไปก็ต้องสอบถามไปถึงเจ้าตัวเนี่ยครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากกินไปแล้วเนี่ยต้องหยุดกินทันทีนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสไปส่งผลกระทบต่อเด็กในครรภ์อาจจะทำให้ทารกเนี่ยเกิดอาการผิดปกติได้ ส่วนปัญหาเรื่องความสะอาดใน โรงพยาบาลสนามแห่งนี้
ค่ะ
ก็ต้องออกมายอมรับกันจริงๆนะครับเพราะว่าถ่ายคลิปเห็นชัดเลย
ครับ
นะครับว่ามันมีปัญหาเพราะว่าคนไข้อาจจะเยอะนะครับแต่ก็มีการสั่งการให้แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันส่วนเรื่องอาหารการกินที่ว่าในผมมันไม่พอได้ยังไง
อืม
มันควรจะตรงกับจำนวนผู้ป่วยที่อยู่
ฮะ ท่านบอกว่าตอนนี้มีจำนวนเพียงพอกับผู้ป่วยทุกคนแล้วครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้
ไม่พอจริงๆใช่ไหม
ก็น่าจะยอมรับนะว่าไม่พอ
อืม
แต่ตอนนี้พอแล้วนะฮะ
อ้าวแก้ไขปัญหาแล้วแต่ก็อยากให้โรงพยาบาลสนามที่นี่เป็นอุทาหรณ์ก็ได้นะหรือเป็นบทเรียนของโรงพยาบาลอื่นๆนะโรงพยาบาลสนามอื่นๆอย่าให้มีปัญหาแบบนี้
ค่ะ
ครับ
นะฮะวางแผนการบริหารจัดการให้ดีนะครับ